ส่วนในช่วงชัวร์หรือมั่วนิ่มเป็นเรื่องเกี่ยวกับข่าวที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียนะครับมายืนยันกันอีกครั้งนะครับในประเด็นเรื่องของเชลยศึกกัมพูชา สิบแปด นายนะครับที่บอกว่าไทยจะปล่อยตัวเมื่อความไม่สงบเรียบร้อยสิ้นสุดลงเท่านั้นนะครับไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้เป็นเพียงการเจรจาหยุดยิงอันนี้จะชัวร์หรือมั่วนิ่มไปยืนยันกันอีกครั้งครับ
ไทยจะปล่อยตัวเชลยศึกกัมพูชา สิบแปด นาย เมื่อความไม่สงบสิ้นสุดลง ไม่ใช่เพียงหยุดยิง เช็คข้อมูลนี้ให้แล้ว แชร์นี้ชัวร์ส่งต่อกันได้ค่ะ สถานการณ์ปัจจุบันของเชลยศึกทหารกัมพูชา ที่ได้ยอมจำนนต่อฝ่ายไทย และถูกควบคุมตัวไว้มีจำนวน ยี่สิบ คน ได้ส่งตัวกลับแล้ว สอง คน เหลือ สิบแปด คน ซึ่งอยู่ภายใต้อนุสัญญาเจนีวาทางฝ่ายไทยได้ปฏิบัติต่อผู้ควบคุมอย่างเหมาะสม และจะปล่อยตัวกลับเมื่อความไม่สงบสิ้นสุด ไม่ใช่แค่หยุดยิงเท่านั้นค่ะ